ย่าแล้วก็ย่าอ่อนแล้วก็คุณชายเทวพันธ์มีความเห็นพ้องต้องกันว่าหม่อมหลวงกฐินเหมาะที่จะเป็นคู่มั่นคู่หมายกับชัยรุต
เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่ชายทัศน์ที่สถานทูตที่กรุงเบิร์นเลย
เพื่อสวิตดินแดนแห่งสวรรค์ของพวกเราสามคน
ต่อจากนี้ หญิงขอให้ได้พบใครสักคนที่เป็นความรักที่แท้จริงของหญิงสักทีเถิด
คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป
ผมหม่อมราชวงศ์ปวรรุจจุฑาเทพครับ เธอจะรังเกียจไหมถ้าได้เดินทางมาด้วยกัน
เธอเป็นคนปล่อยลมยางใช่ไหมอย่ามากล่าวหาฉันนะ
เธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
เย้ เข้าแล้ว คุณชายจะได้กลับมาจุมเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตามเวลา
นี่ใช่ไหมที่เรียกว่าความรักอะ
นี่คือหม่อมเจ้าหญิงวรรณสารุณรัตน์คู่มั่นของฉัน เฮ้ย
ชนชั้นมันไม่สำคัญอะไรทั้งนั้น อยู่กับเธอ ฉันต้องการเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ และก็จะดูแลหล่อนไปตลอดชั่วชีวิต
จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนตาย